สวัสดีครับพบกับ Sportlism อีกครั้งหนึงนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของวอลเลย์บอลสาวไทยในการแข่งขัน VTV ครับซึ่งก็เป็นการแข่งขันในรอบจัดอันดับ หากว่าใครชนะเนี่ยก็จะได้ไปชิงอันดับ 5 โดยวันนี้สาวไทยจัดตัว U21 ลงล้วนๆเจอกับทางออสเตรเลีย ซึ่งแน่นอนว่าทางโค้ชก็คงประเมินว่าน่าจะพอสู้ได้โดยใช้ U21 เลยนะครับหัวเสาเนี่ยก็เป็นบีมกาญจนาศรีใสแก้วแล้วก็ไอซ์ขวัญพัฒน์นวลวันบีหลังก็เป็นออมทรัพย์ประพัชยาพลธรรมตัวเซ็กก็ชลันทรตรงทินะครับส่วนลิเบโร่ก็ภัทรวดีคำนวณแล้วก็ทิพย์สุดาบัวหลายก็จัดมีสู้เลยซึ่งออสเตรเลียเนี่ยก็เป็นทีมที่มีการเปลี่ยนผู้เล่นเรื่อยๆเพราะว่าผู้เล่นที่บางทีเขาก็มีตัวเก่งนะครับอย่างสเตฟานีไวเลอร์เนี่ยก็คือไม่ได้เล่นทีมชาติเล่นแต่สโมสรก็เคยโผล่เล่นทีมชาติเหมือนกันดังนั้นก็ในเมื่อตัวเก่าหรืออะไรเขาไม่ได้สนใจที่จะเล่นทีมชาติก็ต้องใช้ตัวประมาณนี้นะครับผมก็เป็นวัยรุ่นบ้างหรืออะไรบ้างอายุก็ไม่ถึงกับเยอะนะครับอาจจะมีมากกว่าทางสาวไทยคือจริงๆเขาจะมีคินเคล่าด้วยถ้าที่ไปเล่นโคโววิลีกนะครับแต่ก็อย่างที่บอกแหละว่าปัญหาคือเขาก็ไม่มาเล่นทีมชาติอะไรสักเท่าไหร่ซึ่งก็ทำให้ออสเตรเลียเนี่ยก็อาจจะระบบยังไม่ดีโดยรวมๆนะครับโดยในเซตแรกเนี่ยไทยก็ทำแต้มอย่างเดียวเลยทางออสเตรเลียก็เกมรับเนี่ยไม่ดีไม่ก็คือสู้ทางฝั่งไทยไม่ได้แต้มเนี่ยก็ขาดไปเรื่อยๆช่วงแรกอาจจะดูสูสีกันนะครับไทยนำ10-9 ในช่วงแรกแต่ว่าหลังๆเนี่ยแต้มก็ขาดจนเรานำไปไกล17 แต้ม 18 แต้มต่อ 11 เลยแล้วสุดท้ายเอาชนะไปได้ก่อนในเซตแรก 25-16 เซต2ออสเตรเลียก็ทำได้ดีขึ้นนะครับคือเกมรุกของออสเตรเลียก็ดูจังหวะจะโคนดีแต่ว่า ในวอลเลย์บอลเนี่ยเกมรับเป็นอะไรที่ต้องมันยากกว่าเกมรุกนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าจะให้รับเหนียวๆเนี่ยคือต้องยืนตำแหน่งดีๆยืนดักทางตบแล้วก็การรับบอลต้องงัดมาสวยๆด้วยรวมไปถึง floor defense แล้วก็การเข้าใจกันคืออย่างวอลเลย์บอลเนี่ยเราอาจจะมองว่าเกมรุกมันสนุกใครๆก็ชอบเล่นเกมรุกแต่เกมรับเนี่ยเป็นตัวตัดสินเลยนะครับว่าใครจะทำได้ดีกว่ากันและใครที่จะเข้าใจเรื่องของทีมเวิร์กออสเตรเลียก็ยังขาดตรงนี้นะครับแต่ว่าในเซตที่2เนี่ยเขาก็มีจังหวะรุกสวยๆขณะที่เราก็มีผิดพลาดบ้างหรือว่ามีโดนบล็อกบ้าง เราก็มีช่วงพยายามนำห่างนะครับประมาณสัก4แต้ม16-12แต่ว่าออสเตรเลียเนี่ยก็ไล่มาอีก ส่วนหัวเสา U21 ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับขวัญนภัสนี่เอาจริงเลยก็คือในสุพรีมเนี่ยอาจจะมีโอกาสลงน้อยแต่ว่าถ้าขึ้นท่าอะไรเหมือนเฟิร์นเลยเขาก็เป็นเพื่อนสมัยประถมของเฟิร์นด้วยนะครับมีจังหวะตีตามช่องก็คือลูกฝีมือก็มีนะครับอาจจะไม่หนักเหมือนธัญพรศรีโซ่คือหลายคนเสียดายว่าน้องนายไม่อยู่เพราะน้องนายเนี่ยรับเสิร์ฟหรืออะไรดีแต่ว่าพอมาดูชัดๆนี้น้องไอซ์ก็ทำได้ดีนะครับขณะที่บีมกาญจนาศรีใสแก้วมีผ้าพันไหล่แต่ว่าก็มีจังหวะตบสวยๆเป็นคนที่เข้าเร็วนะครับเข้าบอลได้เร็วมากๆแต่บางครั้งตัวเซตนี่จ่ายให้สลึกก็ไม่รู้จะทำไงขณะที่ออมทรัพย์ก็ มือซ้ายของเธอเนี่ยตบแม่นอยู่แล้วนะครับก็คือเล่นได้ตามเกณฑ์ของ U21 แหละวันนี้จริงๆพอ U21 มาเล่นรวมกันเนี่ยถึงแม้ว่าจะยังไม่ครบทีม จังหวะการรองบอลหรืออะไรค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างรู้ว่าจังหวะไหนควรลองแต่ว่าพอเป็นทีมผสมเนี่ยเหมือนจะแบบว่าสับสนกันก็คือก็จะโทษ U21 ไม่ได้หรือจะโทษชุดใหญ่ไม่ได้มันเป็นเรื่องของทีมเวิร์กหรือการปรับจูน แล้วก็เป็นบีมกาญจนาศรีใสแก้วครับตบปิดเซต2ได้จากลูกนี้เอาชนะไปแบบฉิวเฉียดเหมือนกัน 25-22 ก็ท่าขึ้นแข็งแรงนะครับท่าตบก็แข็งแรงด้วยสำหรับน้องบีม ในกลุ่ม U21 ก็จะมีนักกีฬาสูงๆอยู่บ้างนะครับอย่างหัวเสาเนี่ยก็จะมีบีมที่น่าสนใจออมทรัพย์เนี่ยอาจจะสูงไม่เท่าบีมแต่ว่าการขึ้นหรือท่าขึ้นอะไรก็ค่อนข้างสวยงาม ส่วนที่เหลือ MB เนี่ยก็อาจจะไม่สูงมากแต่อย่างทิพย์สุดาก็น่าสนใจนะครับเพียงแต่ว่าหลายคนก็บอกว่าต้องไปลดน้ำหนักมานิดนึง เซต3ไทยก็ยังดีกว่าแต่ว่าก็ยังมีช่วงรวนๆนะครับจังหวะที่นำสัก 3-4 แต้มอยู่ๆก็โดนทางออสเตรเลียไล่มาเหลือแต้ม2แต้มประมาณนี้มันก็จะมีแบบนี้ตลอดด้วยความที่ก็ด้วยก็คือเขาก็เป็นทีมคนโตนะครับบางทีก็จะมีช่วงที่เขาทำได้ดีเราเนี่ยก็จะมีช่วงที่รวนๆยังแกว่งๆประมาณนี้นะครับก็อย่างที่ผมบอกว่าU21ชุดนี้ยังไม่ใช่หน้าตาที่แท้จริงอาจจะมียังเปลี่ยนแปลงไปอีกเยอะก็ต้องรอตัวที่เป็นกลุ่มรายที่อยู่ในรายชื่อของ U21 มารวมตัวแล้วก็มาคัดกันอีกทีหนึ่ง ช่วงท้ายๆเราก็นำไม่กี่แต้มครับ 19-16 ก่อนที่ออสเตรเลียจะไล่มาเป็น 19-17 แล้วท้ายๆครับไทยนำอยู่4แต้ม 21-17 ก่อนที่ทางออสเตรเลียก็จะขอเวลานอก ออสเตรเลียไล่มาเป็น 21-18 แล้วก็ 21-19 นะครับก่อนที่ไทยก็หนีไปอีกครั้งเป็น 24-20 สุดท้ายไทยก็สามารถปิดเกมนี้ได้ก็เอาชนะไป3เซตรวด ก็ได้รอเข้าไปรอชิงอันดับ5นะครับส่วนอีกคู่หนึ่งที่จะชิงอันดับ5ก็ต้องดูระหว่างเสฉวนกับU21เวียดนามว่าใครจะอยู่ใครจะไป สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ